ดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาแนะนำเส้นทาง ไปน้ำตกโกรกหมาตายนะครับ ทางที่แบบไม่หลงชัวร์ๆก็คือมาทางห้วยใหญ่นะครับ จากนั้นพอถึงเส้นสามสามหนึ่งเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดูตามป้ายเลยครับ เนี่ยสังเกตง่ายๆ มีศาลาผ่านศาลาไปปุ๊บ จะเจอป้าย ที่พัก รถอีกห้ากิโลอ่า แล้วก็ตรงไปอีกนิดหน่อยเองครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ทางเข้าจะอยู่ด้านซ้ายมือเป็นถนนดินนะครับ ตรงข้ามทางเข้าเนี่ยมันจะมีต้นไม้อยู่สองต้น เยื้องๆกัน พอดี ขี่จักรยานไป อัดไปก็เลยปั่นช้าหน่อยขึ้นเนิน นะครับ ทางขวามือ เห็นไหมครับ จะมีต้นไม้อยู่กลางถนนอยู่สองต้น อ่า นะครับ ทางเข้าก็จะอยู่ตรงข้ามกัน ทางด้านซ้าย มาทางนี้รับรองว่าไม่หลงแล้วก็ แยกน้อย ถึงแน่นอนครับ นี่ตรงนี้ครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลย เข้าไร่มันเขานี่แหละ โอเคนะ พอตรงมาเรื่อยๆก็จะเจอแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ก็ไปตามทางนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ พอเราปั่นๆมาดูว่า เอ๊ะ เรา มันก็จะมีแยกอีก แต่สังเกตง่ายๆ เราจะต้องขี่ผ่าน บ่อน้ำทางด้านขวามือ ก็จะมาเจอต้นไม้ต้นนี้นะครับ จะมีป้ายสีเหลืองๆ เราก็ถึงแยกนี้ปุ๊บ เราก็เลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายวิ่งมาเรื่อยๆ ก็จะเจอป้ายของเทศบาลอย่างเงี้ยครับ เราก็เลี้ยวซ้ายไปอีกที แล้วก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆ พอขี่เราเราขี่ตรงมาเรื่อยๆนะครับ จะเจอสี่แยก ตรงนี้จุดสำคัญเลยครับ สี่แยกมีตรงมีซ้ายมีขวา มีซ้าย นะครับ แล้วขวานะครับ นั้นก็ตรง เราเลี้ยวไปทางซ้ายครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาวิ่งมาตามทางแล้วก็จะเจออีกแยกหนึ่ง จะมี เอ่อ เรียกว่าต้นยูคาอยู่สองต้น ตรงแยกนี้ก็เป็นสี่แยกเหมือนกัน เราก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง ในจุดนี้ ง่ายแล้วครับ พอเราเลี้ยวซ้ายปุ๊บ คุณขี่เข้าไปเนี่ย จะได้กลิ่นของ น้ำตกแล้ว ทีนี้คุณไปถูกทางแล้ว พอถึงน้ำตกก็นี่เลยครับ
เย้ น้ำเยอะมาก